ารถประนีประนอมกันได้
ครับ
ถ้าจบลงวันนี้คงจะเป็นระยะสั้น
ครับ
ถ้าได้ก็จะอาจจะขยายไปประมาณสัก 3-4 อาทิตย์ก็อาจจะมีการย่อลงแต่ถ้าได้แล้วมีเงื่อนไขคือแต่มันอยู่ที่ว่าได้มีเงื่อนไขลักษณะไหนและเงื่อนไขเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่จะทำได้มากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้แล้วมีการย่อลงก็ต้องระวังการ
อืม อื ม
rebound ของทองคำคือเรามองเราประเมินว่ามีโอกาสที่จะหลุด
ครับ
1,280 นะคะแต่ต้องดูว่าหลุดแล้วลึกแค่ไหนไม่ว่าจะเป็น
ครับ
1,270 หรือ 1,260 เนี่ยถ้าแตะ 1,270 แล้ว rebound ขึ้นมายืนอยู่เหนือ 1,280 เนี่ยก็มีโอกาสขึ้นกลับขึ้นไปแตะ 1,300 อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าหลุด 1,270 แล้วอยู่แล้วระดับ 1,270 กว่าๆเนี่ยโอกาสที่จะย่อลงน่าจะมีในวันถัดไปค่ะ
ก็เรียกว่าเส้นวัดใจก็อยู่ที่1270
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้าลงไปแตะและ rebound ขึ้นเหนือ 1280 ได้ก็มีโอกาส rebound ไปอีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะหลักๆก็น่าจะอยู่ที่เงื่อนข
แต่ถ้า กลับ
องการตกลงอะค่ะว่าเงื่อนเนี่ยทางนายโอบามาสามารถปฏิบัติตามได้ไหมนะคะ
ครับซึ่งคืนนี้ก็น่าจะมีความชัดเจนขึ้นมาระดับหนึ่ง
น่าจะมีค่ะแต่ที่สำคัญคือวันจันทร์ข้างหน้าเนี่ยเป็นวันหยุดของอเมริกาหยุดทำการแบงก์นะคะแต่สำหรับทองคำก็ยังเทรดได้ปกตินะคะแต่แบงก์ถ้ามีการโอนตังหรืออะไรเนี่ยที่แบงก์อเมริกาจะหยุดวันจันทร์นะคะ
รวมถึงราคาทองด้วย ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับตรงนี้จะมีผลราคาทองไหมหรือว่า
ก็อาจจะมีบ้างอาจจะมีปริมาณคนเข้ามาลงทุนน้อยลง
ครับ
ตลาดอาจจะบางนิดนึงเวลาตลาดบางการแกว่งตัวเนี่ยมันจะแกว่งได้ค่อนข้างแรงกว่า
ทุกวันนี้ก็บางอยู่แล้วนะตลาด
บางมากอะค่ะ
มีอยู่ช่วงที่รอความชัดเจนของฝั่งอเมริกาก็แทบจะมีการเทรดกันเลยมั้งฮะ
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งช่วงหลังเนี่ยนักลงทุนก็หันไปลงทุนหุ้นมากกว่าที่จะลงทุนในทองคำอะค่ะ
ครับ แสดงปัจจัยเรื่องตลาดหุ้นก็ยังมีผลอยู่ด้วยนะครับ
ค่อนข้างค่ะ
แล้วปัจจัยทางด้านพื้นฐานเศรษฐกิจทั่วไปอื่นๆมีไหมครับอย่าง
วันนี้ไม่มีปัจจัยหลักนะคะวันนี้มีตัวเดียวที่ต้องติดตามแล้วส่วนวันจันทร์ก็ตลาดบางมากก็ต้องดูค่ะว่าถ้าวันนี้ปิดตลาดต่ำกว่า 1,270 เนี่ยโอกาสที่จะย่อถัดไปในวันจันทร์เพราะว่าตลาดมันบางมีค่อนข้างสูงแต่ถ้าวันนี้สามารถดีดกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือระดับ
ครับ
1,280 ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสที่จะ rebound ค่ะ
ครับ แล้ว กลยุทธ์การลงทุนในวันนี้และวันถึงสัปดาห์หน้าเราจะแนะนำยังไงดีครับคุณพวรรณ์ครับ
ถ้าถามดิฉันว่าน่าจะปิดสถานะทั้งหมดให้จบภายในวันนี้เลยเพราะวันจันทร์เนี่ยคาดการณ์ค่อนข้างลำบากอะค่ะ
ปิดสถานะนี่หมายความว่าล้างพอร์ตอย่างนี้ประมาณน่ะ
มีความเสี่ยง ไม่ ค่ะไม่ว่าจะมีสถานะ ซื้อหรือขายถ้านักลงทุนที่ไม่อยากที่จะเสี่ยงเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ปิด
ปิดไปก่อน
ไปก่อนแต่ถ้านักลงทุนที่ยังอยากลุ้นบ้างก็อาจจะเปิดไว้ไม่เยอะเพราะว่าความเสี่ยงจะได้ต่ำลงมานิดนึงเอาเท่าที่สามารถที่จะรับความเสี่ยงได้อะค่ะ
ครับ ถ้าถือทองแท่งอยู่แล้วก็ไปขายซะ
ค่ะแต่ถ้านักลงทุนถือว่าช่วงนี้ต่ำนะคะ
ครับ
1,280 กว่าเนี่ยก็ถือว่าต่ำเนี่ยอาจจะถือแล้วคอยก็ได้เพราะโอกาสที่ปลายปีน่าจะกลับมาเห็น
ครับ อืม
1,400 อีกครั้งนึงน่าจะมีโอกาสค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็ถ้า conservative หน่อยก็ปิดสถานะตัวเองจะดีที่สุดให้ความเสี่ยงความชัดเจนมันเกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยลงทุนใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วแต่เป็นนักลงทุนประเภทไหนอะค่ะ
นะฮะส่วนใหญ่บ้านเราจะเป็นยังไงครับคุณประวัน
บ้านเราจริงๆมันมีสองปัจจัยที่มีความสำคัญกับทองบ้านเราก็คือว่า
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นบาทซึ่งอ่อนขึ้นมาค่อนข้างเยอะเมื่อวานนี้ก็ขึ้นมา10
ครับ
กว่าสตางค์วันนี้เผอิญยังไม่ได้เข้าออฟฟิศยังไม่เห็นนะคะค่ะ
วันนี้ก็แข็งขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
บาท31 34นะฮะแข็งขึ้นมา
ก็ผันผวนค่อนข้างเยอะอะค่ะ
5-6 ตังค์ นะครับ
ค่ะ
ได้ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีนะครับ ราคาทองนะครับที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำในเช้าวันนี้นะครับทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 19,100 และขายออกที่บาทละ 19,200 นะครับส่วนทองรูปพรรณนะครับรับซื้อที่บาทละ 18,828 บาท 72 สตางค์ขายออกที่บาทละ 19,600 นะครับ ราคาก็อ้างอิง Gold Spot คือ 1,291 แล้วก็อ้างอิงค่าเงินบาทคือ 31.34 ราคาวันนี้ปรับตัวลดลงมา200 บาทนะครับขณะที่ทองคำใน ต่างประเทศตลาด spot ตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,291.90 บาทต่อดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ลดลงไป5เหรียญนะครับเมื่อเทียบกับราคาปิดเมื่อคืนนี้นะครับเอาละครับเราไปดูราคาสินค้าเกษตรนะครับคุณสุกัญญาบุตรเขียวนะครับจากตลาดยิ่งเจริญนะครับสวัสดีครับคุณสุกัญญาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ราคาสินค้าเกษตรวันนี้นะคะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์กิโลละ35 บาท ข้าว2ให้5%กิโลละ30 บาท